มีป่าต้นสักแล้วก็มีป่าต้นพยุง รวมๆกันนะครับต้น ให้พี่น้อง ที่นาฝั่งนี้อีกต่างหากนะครับพี่น้อง ผมก็จะถ่ายข้าวไปให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะครับ สวยงามไหมพี่น้อง มีความยาวประมาณ3 นาที ผมจะไม่ทำ นานมากกว่านี้หรือว่าผมจะไม่ทำให้ยาวกว่านี้นะครับมีป่าต้นสักแล้วก็มีป่าต้นพยุง รวมๆกันนะครับต้นพยุง แล้วก็ ที่นาฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ที่นาฝั่งนี้นะครับ สวยงามมาก จะทำประมาณ3 นาทีนะครับให้พี่น้องได้ชมกันนี่ก็คลิปต้นพยุงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ต้นพยุงช่วย เข้ามาแล้วก็กรุณาช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะครับพี่น้องก็คลิปนี้มีความยาวก็ประมาณ3 นาทีนะครับพี่น้องคลิปของผมทำนะครับยงนะครับ มีความยาวประมาณ3 นาที ผมจะไม่ทำ นานมากกว่านี้หรือว่าผมจะไม่ทำให้ยาวกว่านี้นะครับยงนะครับ ครับ ก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียง มีความยาวประมาณ3 นาที ผมจะไม่ทำ นานมากกว่านี้หรือว่าผมจะไม่ทำให้ยาวกว่านี้นะครับ แล้วก็ ที่นาฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ที่นาฝั่งนี้นะครับ สวยงามมาก พี่น้องครับ ก็เดินเข้ามาใน สวนหน้าบ้านนี่แหละครับพี่น้อง ป่าต้นสักนะครับ เท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับพี่น้องในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับพี่ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม คลิปต้นมีป่าต้นสักแล้วก็มีป่าต้นพยุง รวมๆกันนะครับต้น ครับ ก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียง ครับ ก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียงพี่น้องครับ ก็เดินเข้ามาใน สวนหน้าบ้านนี่แหละครับพี่น้อง ป่าต้นสักนะครับ ก็ต้นพยุงหมดเลยนะครับพี่น้อง พยุง พี่น้องครับ ก็เดินเข้ามาใน สวนหน้าบ้านนี่แหละครับพี่น้อง ป่าต้นสักนะครับ พยุง ให้พี่น้อง ที่นาฝั่งนี้อีกต่างหากนะครับพี่น้อง ผมก็จะถ่ายข้าวไปให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะครับ สวยงามไหมพี่น้อง เท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับพี่น้องในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับพี่ ครับ ก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียงพี่น้องครับ ก็เดินเข้ามาใน สวนหน้าบ้านนี่แหละครับพี่น้อง ป่าต้นสักนะครับ จะทำประมาณ3 นาทีนะครับให้พี่น้องได้ชมกันนี่ก็คลิปต้นพยุงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ต้นพยุง ช่วย เข้ามาแล้วก็กรุณาช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะครับพี่น้องเพราะคลิปนี้มีความยาวก็ประมาณ3 นาทีนะครับพี่น้องคลิปของผมทำนะครับ มีป่าต้นสักแล้วก็มีป่าต้นพยุง รวมๆกันนะครับต้นพี่น้องครับ ก็เดินเข้ามาใน สวนหน้าบ้านนี่แหละครับพี่น้อง ป่าต้นสักนะครับ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม คลิปต้นให้พี่น้อง ที่นาฝั่งนี้อีกต่างหากนะครับพี่น้อง ผมก็จะถ่ายข้าวไปให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะครับ สวยงามไหมพี่น้อง ยงนะครับ แล้วก็ ที่นาฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ที่นาฝั่งนี้นะครับ สวยงามมาช่วย เข้ามาแล้วก็กรุณาช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะครับพี่น้องเพราะคลิปนี้มีความยาวก็ประมาณ3 นาทีนะครับพี่น้องคลิปของผมทำนะครับ มีป่าต้นสักแล้วก็มีป่าต้นพยุง รวมๆกันนะครับต้นพยุง เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม คลิปต้นยงนะครับ พี่น้องครับ ก็เดินเข้ามาใน สวนหน้าบ้านนี่แหละครับพี่น้อง ป่าต้นสักนะครับ สวัสดีครับพี่น้องก็ทองถ่ายคลิปก่อนถ่ายแถวบ้านนี่แหละไม่เอาไปไหนมาไหนหรอกเอาหน้าบ้านเลยนี่แหละครับพี่น้อง หน้าบ้านผมที่จังหวัดสุรินทร์นะน้องขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ต้นพยุงหมดเลยนะครับพี่น้อง ช่วย เข้ามาแล้วก็กรุณาช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะครับพี่น้องเพราะคลิปนี้มีความยาวก็ประมาณ3 นาทีนะครับพี่น้องคลิปของผมทำนะครับ สวัสดีครับพี่น้องก็ทองถ่ายคลิปก่อนถ่ายแถวบ้านนี่แหละไม่เอาไปไหนมาไหนหรอกเอาหน้าบ้านเลยนี่แหละครับพี่น้อง หน้าบ้านผมที่จังหวัดสุรินทร์นะ แล้วก็ ที่นาฝั่งนี้นะครับพี่น้อง ที่นาฝั่งนี้นะครับ สวยงามมากพยุงต้นประดู่นะครับรวมๆกันอยู่นะครับพี่น้อง ก็ยังไงนะครับพี่น้องนะครับ ก็ขออย่าลืมนะครับ ช่วย เข้ามาแล้วก็กรุณาช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะครับพี่น้องเพราะคลิปนี้มีความยาวก็ประมาณ3 นาทีนะครับพี่น้องคลิปของผมทำนะครับพี่น้องครับ ก็เดินเข้ามาใน สวนหน้าบ้านนี่แหละครับพี่น้อง ป่าต้นสักนะครับ ครับ ก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่าน้องขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องครับ ก็เดินเข้ามาใน สวนหน้าบ้านนี่แหละครับ พี่น้อง ป่าต้นสักนะครับ แล้วก็ ที่นาฝั่งนี้นะครับ พี่น้อง ที่นาฝั่ง